สวัสดีจ้า วันนี้ก็เจอเสมอจันทร์อีกนะจ้าวันนี้เสมอจันทร์ก็จะมา ดูเขื่อนที่ว่าเป็นปกติแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องเรียกเขื่อนเราจะเรียกว่าฝายยาง บ้านตะหลุงจ้า เนี่ยแหละจ้า ก็จะมีทีมงาน คนอีสานตอนล่างบ้านเราก็ มาหาปูหาปลา หาต่างๆนานา เนี่ยแหละจ้าน้ำก็ เหลือเพียงไว้แค่ความทรงจำที่ว่าเป็น น้ำเต็มทั้งสองฝั่ง ไม่มีอีกแล้ว อันนั้นคืออดีตตอนนี้ปัจจุบันเป็นแบบนี้จ้า เนี่ยแหละจ้า น้ำก็ใส ไหลเสียงดัง เนี่ยจ้าก็จะมีมองมีอะไร มองมองมองจ้า ได้หลายบอ ได้หลายบอป้าอยู่นี่ อ๋อพ่อจะได้เพิ่นว่า เจอแล้วจ้าของไฮไลท์นะจ้า มาดูใกล้ๆได้เลยจ้านี่ปลาจ้าเข้ามาเบิ่งเลยจ้า เนี่ยจ้า โอ้ยมีแต่ปลางามๆปลาสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า ปลาเพลิน จ้า แล้วก็เจอเสมอจันทร์ที่แม่น้ำต่อจ้า โอ้ยมวนหลายเด้ออีสานบ้านเฮาน้ำมูลกะใส น้ำพร้อมซื้อมาพร้อมจ้าทั้งกล้วย แบบนี้พร้อม มีแห้งหลายจ้า กล้วยก็ซื้อมาจ้า แอบเด้อาหารการกินทำให้มีชีวิตรอดได้ มีหลายอย่างจ้า ไส้กรอกก็มี จ้า ไส้กรอกก็มีจ้า นี่จ้า สบายสบายมาน้ำมูล แต่ว่าไม่อย่างหลายจ้า ทุกคนก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ปีใหม่ปีเก่ามีแต่ปัจจุบันเท่านั้นจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเมื่อมาเจอมากับวันบ๊ายบายจ้า